สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโจดันโจนะคลิปนี้ผมจะมา mini review น้องเบนะครับซึ่งเป็นตู้สุดท้ายก่อนที่ NIKKE จะเข้าสู่ตู้กิจกรรมครบรอบ 1.5 ปีนะครับผมซึ่งก็เป็นตู้ดักแต่ไม่ได้ดักมากขนาดนั้นเพราะว่าตัวละครตัวนี้ยังมีประโยชน์และมีที่ใช้งานที่โดดเด่นมากๆเลยนะครับเดี๋ยวผมจะมาพูดถึงความสามารถของน้องเบให้ฟังกันแล้วกันนะครับหลังจากที่ตู้เข้ามาได้1วันแล้วและคนในช่องของผมรวมถึงผมเนี่ยได้มีการ test ตัวละครกันไปบ้างแล้วนะครับแต่ย้ำอีกทีหนึ่งนะนี่คือการ test 1วันนะครับเพราะฉะนั้นข้อมูลอาจจะมีการคลาดเคลื่อนนะครับอยากให้เพื่อนๆดูที่คอนเซปต์ตัวละครซะมากกว่านะครับโอเคถ้าพร้อมแล้วก็ไปลุยกันเลยครับสนับสนุนโจดันโจได้เพียงแค่คุณกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนนอกจากนี้ก็ยังมีระบบสมาชิกซึ่งเริ่มต้นเพียงแค่50
何？チアリーディングを見る。
บาทและเพื่อนๆก็จะได้รับอีโมจิสัตว์โลกน่ารักและสินค้าใหม่ในช่องกระเป๋าร่มพับได้มี2ลายให้เลือกสามารถสั่งซื้อได้ที่เพจโจดันโจใบละ199 บาทสั่งซื้อ2ใบส่งฟรีและอีกหนึ่งช่องทางที่สามารถสนับสนุนค่าเทอมลูกของผมได้นั่นก็คือ Super Thanks นั่นเองนะครับส่วนใครไม่สะดวกก็เพียงแค่กดไลค์และก็คอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้ก็เป็นการสนับสนุนแล้วนะครับคลิปนี้สนับสนุนโดย YADA Game Center เพชรของที่นี่เจียระไนมาแล้วทุกเม็ดไม่มีแร่เกลือมีแต่แร่เพชรโจดันโจใช้บริการมาแล้วกว่า1ปีเต็มถ้านึกถึงร้านเติมเกมมือถือนึกถึง YADA Game Center โอเคมาพูดถึงการ gen เกจของน้องเบกันนะครับผมเบเนี่ยเป็นตัวละครที่ reload แบบ full clip นะแล้วก็รู้สึกจะเป็น Rocket Launcher ที่ gen เกจได้ไม่เยอะนะครับเดี๋ยวผมจะยิง6นัดให้ดูนะครับ เห็นไหมครับว่ายิงไปแล้ว6นัดครับเกจขึ้นมาเล็กน้อยนะครับซึ่งเดี๋ยวผมจะให้ดูตัวละครที่เป็นเทพ gen เกจอย่างเช่นเซนตินะครับ ก็เกจขึ้นเยอะมากๆเลยนะครับเดี๋ยวผมแถมให้อีกตัวหนึ่งนั่นก็คือแจ็คเคิลนะครับซึ่งก็จะเห็นได้ว่าเกจขึ้นเยอะมากๆเลยนะครับกลับไปดูเซนติใหม่นะครับ เซนติลดลงมาเล็กน้อยนะครับและไปดูน้องเมย์ครั้งหนึ่งครับถือว่า gen เกจน้อยนะครับโอเคครับเพื่อนๆทีนี้เดี๋ยวผมขอพูดเรื่องประเด็นการแชร์ damage กันนะเพราะว่าเป็น mechanic ใหม่ที่ตอน preview skill เนี่ยผมก็ได้ตั้งข้อสงสัยไว้นะว่าน้องเบเนี่ยได้มีการเขียนตัวอักษรสีเหลืองนะซึ่งปกติแล้วเนี่ยถ้ามันเขียนตัวอักษรสีเหลืองเนี่ยเราจะคลิกเข้าไปได้ถูกต้องไหมครับน้องเบจะใช้คำว่าแบ่งปัน damage ที่ได้รับตามสัดส่วนซึ่งจะไม่เหมือนกับตัวละครที่แชร์ damage ได้ที่มีอยู่ในเกมเช่นยูฮาซึ่งยูฮาเนี่ยเมื่อไหร่ก็ตามที่ proc skill ที่2ขึ้นมาเนี่ยเขาจะแบ่งปัน damage ที่ได้รับเท่าเท่ากันพอฟังอย่างนี้แล้วเนี่ยเราเกิดปัญหาขึ้นมาทันทีครับซึ่งเป็นปัญหาที่ NIKKE มีบ่อยมากๆเลยนั่นก็คือตอนนี้เรารู้แล้วว่าน้องเบแบ่งไม่เท่ากับคนอื่นหมายความว่าน้องเบจะรับมากกว่าคนอื่นแต่ เกมไม่บอกครับว่าน้องเบย์แบ่งกี่เปอร์เซ็นต์ครับผมมันก็เลยกลายเป็นว่าข้อมูลที่เกมให้เนี่ยมันไม่ชัดเจนนะเรื่องเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ผมบ่นมาตั้งแต่อัตรา critical แล้วนะว่ามันบวกตรงหรือว่ามันคูณเข้าไปปวดหัวกันมากๆเลยครับอันนี้บ่นให้ฟังเฉยๆนะแต่โอเคผมได้ทำการหาข้อมูลมาจาก community ทั้งไทยและก็เทศซึ่งเดี๋ยวผมจะไปพูดทีเดียวในการสรุป skill ตัวละครให้ฟังอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับผมเพราะว่าข้อมูลมันค่อนข้างแบบเชื่อมโยงกันเยอะนะ โอเคทีนี้มาดู skill น้องเบกันบ้างนะครับผมน้องเบเนี่ยจะมี mechanic ในการทำงานของตัวละครที่ เข้าใจไม่ค่อยยากนะครับโดยที่ skill 1กับ skill 2เนี่ยจะเขียนเหมือนกันใน2บรรทัดแรกนะแต่ว่าภาษาไทยเนี่ยแปลมาจากภาษาอังกฤษนะครับซึ่งตรงนี้ผมแก้คำผิดให้แล้วนะครับ skill 1เนี่ยจะเปิดใช้งานหลังจากที่น้องเบยังมีชีวิตอยู่และทำการกด burst skill ครั้งแรกจะส่งผลทำให้เพื่อนทุกคนได้รับการแบ่งปัน damage ตามสัดส่วนซึ่งเดี๋ยวผมจะพูดเปอร์เซ็นต์อีกทีหนึ่งนะและนอกจากแบ่ง damage ไม่พอแล้วเนี่ยเพื่อนทุกคนจะได้รับ defense เพิ่มขึ้น 10% ถ้า skill level 10 นะอย่างต่อเนื่องก็คือถาวรเลยในการกด burst ครั้งแรกเดี๋ยวจะให้ดู footage อีกทีหนึ่งนะต่อมาจะเป็น skill ที่2นะครับเมื่อไหร่ก็ตามที่น้องเบกด skill burst แค่ครั้งแรกเท่านั้นนะครับผม skill นี้จะส่งผลอย่างต่อเนื่องโดยที่จะแบ่งปัน damage ตามสัดส่วนไปให้กับบังเกอร์ของน้องเบนะครับตรงนี้ภาษาไทยแปลผิดนะครับเขาจะแปลเป็นพันธมิตรทั้งหมดซึ่งเดี๋ยวเขาก็คงแก้เทคอีกทีนะแต่ว่าผมแก้ให้ก่อนเลยละกันนะเพราะฉะนั้นแล้ว skill 1กับ skill 2จะต่างกันเล็กน้อยนะครับ skill แรกเนี่ยจะเป็นเพื่อนทุกคน skill ที่2จะเป็นบังเกอร์ของเบนะครับและนอกจากนี้ไม่พอเนี่ยเมื่อไหร่ก็ตามที่ full burst ทุกครั้งสิ้นสุดลงเนี่ยน้องเบจะเด้งเลือดให้กับบังเกอร์ตาม Max HP ขั้นสุดท้ายของน้องเบเองทุกๆ1วินาทีนาน5วินะครับโอเคเดี๋ยวมาดูหลักการทำงานของ skill 1กับ skill 2น้องเบนะครับอ่ะเพื่อนๆดูนะเมื่อเข้ามาในเกมเนี่ยน้องเบไม่มี buff อะไรเลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะทำการให้น้องเบเนี่ยกด burst 1ครั้งนะครับ อ่ะผมกด burst 1ครั้งไปแล้วนะครับ buff เนี่ยเต็มไปหมดเลยนะครับแต่เพื่อนๆไม่ต้องไปสนใจครับเดี๋ยวเรารอดูว่าพอ full burst หมดแล้วเนี่ยจะเกิดอะไรกันขึ้นนะครับ อ่ะ full burst หมดลงแล้วนะครับถ้าสังเกตดูเนี่ย เราจะเห็นครับผมว่ามี skill เพิ่มขึ้นมา3บรรทัดที่เป็นระยะเวลา Effect Infinity นะครับ1ก็คือ skill ที่ 1 ครับที่เพิ่ม defense นะครับและแชร์ damage ของเพื่อนทุกคนเนี่ยที่ได้รับตามสัดส่วนเนี่ยก็จะขึ้นมาให้กับทุกคนเลยนะครับและน้องเบก็จะมี skill มาเชียร์กันเถอะจาก skill ที่ 2 นะครับซึ่งเขาเขียนไว้นะว่าส่งผลกับบังเกอร์ซึ่งจะกระจาย damage มาหาบังเกอร์เนี่ยซึ่งเดี๋ยวผมจะพูดเปอร์เซ็นต์อีกทีหนึ่งนะครับถ้าสังเกตดูเพื่อนทุกคนจะได้รับ skill 1หมดเลยนะครับเพราะว่า skill นี้ส่งผลกับทุกคนหมายความว่าน้องเบกด burst เมื่อไหร่เพื่อนทุกคนแชร์ damage ไปให้กับน้องเบมากกว่าที่ตัวเองจะโดนตีนะครับผมและก็ได้ defense เพิ่มขึ้นอย่างถาวรทีนี้แล้วเนี่ยเปอร์เซ็นต์มันแชร์กันเท่าไหร่แบ่งเป็น2กรณีครับผมกรณีแรกเนี่ยคือเรามีบังเกอร์นะครับผมเมื่อไหร่ก็ตามเรามีบังเกอร์เนี่ย damage ที่โดนใส่เพื่อน1ตัว100เนี่ยจะเข้ากำบังของน้องเบก่อน 92.9% ในขณะที่ damage ส่วนที่เหลือเนี่ยจะแชร์ไปให้กับ NIKKE ทุกตัวที่ยังรอดชีวิตอยู่รวมไปถึงน้องเบด้วย 7.1% ซึ่งตรงนี้เนี่ยจะแปลง damage ไปให้กับน้องเบ 40 และเพื่อนอีก 15% 4 ตัวรวมเป็น 60% เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้ามีบังเกอร์เนี่ยก็คือบังเกอร์รับไปก่อนถ้าบังเกอร์ไม่แตกก็คือน้องเบโคตรเทพเพราะว่าบังเกอร์จะเป็นตัวละครรับจบเดี๋ยวผมจะมี showcase ให้ดูอีกทีนึงนะแต่ว่านี้เพื่อนๆฟังข้อมูลไปก่อนในขณะที่ถ้าแบ่ง damage เท่าๆกันอย่างเช่นยูฮาเนี่ยคือเขาแบ่งเขาว่าเท่ากันก็คือเข้าใจง่ายๆเลยคือเพื่อนโดน100ทุกคนเอาไปนะอย่างละ20 20 20 20นี่คือการแบ่งเท่ากันเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยสิ่งที่ NIKKE ควรจะปรับปรุงเนี่ยคือควรจะใส่เปอร์เซ็นต์ให้เราเห็นในเกมเลยครับว่ามันแบ่งกี่เปอร์เซ็นต์เราจะได้ไม่ต้องไปนั่งคุยโค้ดมานะครับว่าสรุปแล้วมันการทำงานเนี่ยมันแบ่งไปกี่เปอร์เซ็นต์นะซึ่งเปอร์เซ็นต์ตรงเนี้ยมันก็ค่อนข้างเทพนะแต่ก็มีข้อเสียเหมือนกันก็คือบังเกอร์อาจจะแตกเร็วจนเกินไปเพราะฉะนั้นอาจจะต้องมีตัวที่ heal บังเกอร์ได้หรือว่าสร้างบังเกอร์ให้ใหม่ได้นะครับผมตาม content ที่น้องเบเล่นต่อมามาพูดถึงเมื่อไหร่ก็ตามที่บังเกอร์แตกบ้างเพราะว่ามันยังมี skill ที่ 1 อยู่นะก็คือการแชร์ damage ตามสัดส่วนการแชร์ damage ตามสัดส่วนเนี่ยถ้าทีมยังมีชีวิตรอด 5 คนโดยที่น้องเบยังรอดนะน้องเบต้องรอดเท่านั้นนะครับผมน้องเบเนี่ยรับไป 40% ในขณะเพื่อนที่เหลือรับไป 15 ถ้ามีเพื่อนตาย 1 คนที่ไม่ใช่น้องเบน้องเบรับ 47 เพื่อนรับ 18 ลดหลั่นกันไปตามเปอร์เซ็นต์ด้านล่างตรงนี้นะครับนี่คือสรุปข้อมูลมาให้เพื่อนๆฟังเข้าใจง่ายๆต่อมามาดู skill burst กันบ้างครับผู้ชนะคนแรก cooldown 40 วิเนี่ยก็ไม่มีอะไรมากมายเลยนะก็คือเมื่อไหร่ก็ตามที่น้องเบกด burst เนี่ย จะเพิ่ม Max HP ของบังเกอร์ตัวเองนะครับผมตาม base ของเลือดผู้ร่ายนะ ยิ่งเพื่อนๆตีอุปกรณ์ overload ไม่ว่าจะเป็นหมวกหรือว่าเสื้อที่มันมี base เลือดนะ การเพิ่ม Max HP ของบังเกอร์เนี่ยก็จะเพิ่มได้เยอะยิ่งขึ้นนะ นอกจากที่จะ up level ของ skill นะ และ buff นี้อยู่เป็นระยะเวลา 20 วินะครับผม นอกจากนี้ไม่พอเนี่ยมีแถมการลด damage ที่ได้รับ 8%ด้วยที่ skill level 10 นะ ก็ทำให้เพื่อนอึดขึ้นเล็กน้อยนะครับ ซึ่ง burst skill นายทำได้แน่เนี่ย มันจะเป็นแสง ลงมาตรงหัวของน้องเบนะครับนี่คือ full burst หมดแล้วนะแต่เพื่อนๆเห็นเอฟเฟกที่เป็นแสงตรงพื้นนี่ไหมครับนี่คือ skill burst ของน้องเบที่เพิ่ม max HP ของบังเกอร์นะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะให้ดูหลักการทำงานแชร์ damage ตามสัดส่วนนะครับอันนี้คือน้องเบกด burst แล้วนะและเดี๋ยวผมจะให้เพื่อนทุกคนเนี่ยเอาหน้ารับเลเซอร์น้องโมเลยนะเพื่อนๆดูนะเพื่อนทุกคนเนี่ยโดนเลเซอร์ปาดหมดเลยนะครับแต่บังเกอร์น้องเบเนี่ยแตกอันแรกนะครับเพราะว่ามันแชร์ 92% กว่าเขาดึง damage ของเพื่อนอะมาที่บังเกอร์น้องเบก่อนบังเกอร์น้องเบก็เลยแตกก่อนอ่ะทีนี้ลองดูในช่วงที่น้องเบไม่มีบังเกอร์แล้วนะครับพอเพื่อนโดน damage ไปแล้วเนี่ยน้องเบจะรับ 40% ในขณะที่เพื่อนทุกคนอ่ะก็จะเอา damage ไปรับกันเองอีกคนละ 15% นะครับเพราะฉะนั้นมันจะเป็นการแชร์ damage กันไปน้องเบเนี่ยก็แค่เกือบตายเท่านั้นเองนะครับโอเคเดี๋ยวผมจะให้ดูคอนเทนต์ PVP นะครับผมว่าเทพซ่าขนาดไหนนะและเป็นตัวละครที่ผมเคยเก็งไว้แล้วนะครับว่าน่าจะเอามาปราบสกาขาวในคอนเทนต์ PVP นะครับบังเกอร์ของเบเนี่ยรับจบ damage burst ของสกาที่ฟันทั้งหน้าจอได้เนี่ยโดยที่เพื่อนทุกคนเนี่ยไม่ได้รับ damage อะไรมากมายเลยนะครับ อันนี้คือก่อนที่สกาจะกด burst ปาดนะครับ และนี่ก็คือหลังจากที่สกาปาดไปแล้วนะครับผมสังเกตว่า damage ที่เพื่อนทุกคนโดนเนี่ยมันแชร์ลงไปก้อนเดียวครับผมในบังเกอร์ก็คือบังเกอร์เนี่ยแตกในขณะที่เพื่อนทุกคนเนี่ยก็รับ damage ไปคนละเล็กๆน้อยๆนะครับผมพอสกาซึ่งเป็น damage ฟันทั้งจอฮิตเดียวเนี่ยฟันไปทั้ง5ตัวละครโดนหมดถูกต้องไหมครับแต่มันแชร์ลงไปในบังเกอร์เบ 93% มันก็เลยกลายเป็นว่าก้อนแทนที่จะเข้าเลือดเพื่อนอ่ะมันเข้าไปที่บังเกอร์ 93% ครับบังเกอร์อาจจะเลือด100,000แต่สกาฟันล้านหนึ่งมันแชร์ damage อ่ะไป930,000ที่บังเกอร์ของเบมันก็เลยกลายเป็นว่า damage ส่วนที่เหลือที่มันเหลือเล็กนิดเดียวใน 7% กระจายไปหาคนอื่นน้อยมากๆเลยครับทำให้เพื่อนรอดตายจากสกาปาดได้นะครับนี่คือ counter pick สกาขาวอย่างแท้จริงนะครับถ้าคุณเป็นทีมบุกและทีมการฝั่งตรงข้ามเป็นบ้านสกาขาวเนี่ยน้องเบเนี่ยค่อนข้าง strong มากๆเลยครับในการที่จะเป็น pick counter pick สกาขาวนะครับ และนี่ก็คือ mini review นะครับ mini review ไหมเนี่ยยาวอยู่เหมือนกันนะผมก็วิเคราะห์ตัวละครมาให้คร่าวๆแล้วนะครับผมส่วนเรื่องคอนเทนต์ PVE เนี่ยถ้าพูดก็จะยาวไปมากกว่านี้นะแล้วผมก็ไม่มี footage ให้เพื่อนๆดูด้วยเพราะว่ามันยังไม่มีบอสที่เหมาะสมในการที่จะเอาน้องไปเล่นนะแต่ตัวละครตัวนี้เล่น PVE ได้นะครับอาจจะเหมาะกับบ้านเล็กหรือว่าบ้านกลางหรือว่าบ้านโตที่แบบอยากจะเล่นสบายก็ได้นะครับเล่นคู่บิสกิตก็ถือว่าดีนะครับเพราะว่าต่อให้บังเกอร์น้องแตกเนี่ยบิสกิตก็สามารถดึงบังเกอร์ขึ้นมาใหม่ได้นะครับแต่ rotation อาจจะมีปัญหาเล็กน้อยนะถ้าคลิปวิดีโอนี้มีประโยชน์ก็รบกวนเพื่อนๆช่วยกันกดไลค์กด Subscribe ให้กับผมหน่อยนะครับผมและถ้าคลิป PVP มันไม่ค่อยชัดเนี่ยก็ขออภัยนะเพราะว่าผมไม่ได้อัดมาด้วยตัวเองนะครับแต่ว่าเป็นทางทีมงานเนี่ยเขาช่วยกันหาข้อมูลและก็ test แชร์มาให้นะครับผมก็ขอบคุณทีมงานมาหน้าที่นี่ด้วยนะเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะครับเพื่อนๆคลิปวิดีโอนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผมบ๊ายบายครับเพื่อนๆ
Final battle, give it all I've got. You think you're tough, so come on, bring me your best shot.